ข้อถัดไปนะครับเนาะเกิดจากจารย์บอลหมูแพงนะครับแล้วจารย์บอลอยากกินข้าวต้มเออไม่ใช่ต้มจืดต้มจืดหมูกรอบนะครับ ข้าวต้มแล้วนะครับดังนั้นตัวนี้ค่าที่เราได้ออกมาก็คือจารย์บอลไปตลาดใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บต้องการทำต้มจืดหมูกรอบบลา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 นะครับโจทย์อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเกมสารสาระไม่ได้มีจารย์บอลอยากกินเฉยๆนะครับดังนั้นตัวนี้สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือตัวของหมูสามชั้นกิโลกรัมละสามร้อยบาทใช่ไหมครับอ่ะอัปเดตสถานการณ์นะ ดังนั้นตัวนี้หมูสามชั้นกิโลกรัมละสามร้อย ผักกาดขาวกิโลกรัมละห้าสิบ เสร็จปุ๊บถ้าจารย์บอลจ่ายเงินรวมกันทั้งหมด สองพันสี่ร้อย บาทหมายความว่าตอนนี้พี่เนี่ยจ่ายเงินไป สองพันสี่ร้อย ในการซื้อ ผักกับหมูนะครับ แล้วเปิดร้านวะเนี่ย อ่านะครับดังนั้นค่าที่เราเล่ามาก็คือ สองพันสี่ร้อย ซื้อไว้นะครับเขาเรียกว่าเก็งกำไรเนี่ย ดังนั้นค่าที่น้องได้ออกมาก็คือหมูสามชั้นกับตัวของผักกาดขาวรวมกันคือสิบสามกิโลนะครับแล้วคราวนี้สิ่งที่โจทย์เขาถามหาคือจารย์บอลซื้อผักกาดขาวมากี่กิโลกรัมนะครับดังนั้นโจทย์แนวนี้น้องก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือโจทย์แนวเดียวกันกับตัวของสมการสองตัวแปรนะครับดังนั้นน้องต้องกำหนดตัวของตัวแปรออกมาคอนเซปต์หลักๆในสมการสองตัวแปรคือต้องกำหนดตัวแปรให้เป็นโดยที่คอนเซปต์เวลาเรากำหนดเนี่ยใครที่เรียนกับพี่น้องก็จะรู้นะครับว่าตัวแปรที่เรากำหนดเนี่ยเรามักที่กำหนดตัวแปรที่เป็นจำนวนนะครับหรือเป็นค่าของมันเสมอนะครับดังนั้นค่า x ของเราตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราซื้อหมูมากี่กิโลซื้อตัวของผักกาดมากี่กิโลนะครับดังนั้นเราก็เลยกำหนด x กับ y โดยที่ x ก็คือ จำนวนหมู หน่วยเป็น กิโลกรัม เสร็จปุ๊บต่อไปก็คือจำนวน ผักกาดขาวนี่นะครับต้องละเอียดนะครับเนาะ จำนวน กี่กิโลกรัมไม่รู้แหละดังนั้นสมการที่หนึ่งที่น้องตั้งได้ออกมาก็คือ x บวกกับ y รวมกันได้สิบสามกิโลกรัมสมการที่หนึ่ง พอน้องได้สมการที่หนึ่งปุ๊บสมการที่สองเกิดจากอะไรนั่นก็คือน้องก็จับค่าของมันมาคูณกับตัวของจำนวนที่เราตั้งตัวแปรไว้นั่นก็คืออะไรน้องกำหนด x เป็นหมูใช่ไหมครับหมูกิโลกรัมละสามร้อยบาทก็คือสามร้อยคูณกับ x น้องก็จะได้มูลค่าของมันออกมาทันทีนะครับตัวถัดไปบวกกับ y y ก็คือผักกาดขาวกิโลกรัมละห้าสิบบาทก็ ห้าสิบ y รวมกันเป็นเงินทั้งหมดที่เราเสียไปก็คือ สองพันสี่ร้อย บาทนี่คือสมการที่ สอง คราวนี้น้องจะแก้ตัวแปร x น้องจะแก้ตัวแปร y ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ว่าทริคนิดนึงสำหรับตัวของพี่เองนะครับ นั่นก็คือถ้าสมมุติน้องต้องการหาตัวแปรตัวไหน หรือสิ่งที่โจทย์เขาต้องการถามมันคืออะไรให้เราไปหาตัวแปรตัวนั้น อย่างข้อนี้เขาต้องการให้เราหาผักกาดขาว หมายความว่าไง หมายความว่าน้องก็จะต้องไปหาที่ตัวแปร y เพราะว่าถ้าสมมติน้องหา x น้องก็ต้องเสียเวลาแทนค่า x เพื่อหา y อีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ผิดนะครับ ใครจะแทนแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าในมุมมองของพี่คือในห้องสอบมันหมายถึงเวลาที่เราเสียไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่พี่ได้ออกมาก็คือพี่ต้องการหาค่า y ดังนั้นค่า x พี่ต้องการตัดทิ้ง พอต้องการตัด x ทิ้งปุ๊บ เราก็จับสมการที่หนึ่งตั้ง คูณกับ สามร้อย เพราะเราต้องการทำตัด x ทิ้ง นั่นก็คือทำให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันเท่ากัน ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อย x บวก สามร้อย y เท่ากับตัวของอะไรเอ่ย สามพันเก้าร้อย นี่คือสมการที่สาม นะครับ ที่ evo มาจากสมการที่หนึ่งนะ <laughs> ดังนั้นค่าที่เราได้ออกมานั่นก็คือตัวของสมการที่สามลบด้วยตัวของสมการที่สองนะครับ เพราะว่าเราต้องการตัดตัวแปร x ในเมื่อสัมประสิทธิ์ตัวหน้าเท่ากันแล้วนะครับ เครื่องหมายเหมือนกันจับตัวของสมการสองสมการมาลบกันทันทีนะครับ ดังนั้นตัวนี้พี่ก็จับตัวของสามตั้งเพราะมันมีค่ามากกว่าลบด้วยหนึ่ง ก็ สามร้อย y ลบกับ ห้าสิบ ก็เหลือ สองร้อยห้าสิบ y x เราตัดทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่า สามร้อย x ลบกับ สามร้อย x ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะ อีกตัวหนึ่ง สามพันเก้าร้อย ลบกับตัวของ สองพันสี่ร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ พอ หนึ่งพันห้าร้อย ปุ๊บ ย้ายข้าง y ลงไปเลยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนด้วย สองร้อยห้าสิบ นะครับ ดังนั้นตัวนี้ ศูนย์ตัดตัด ยี่สิบห้า คูณกับอะไร แล้วได้ค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ ยี่สิบห้า คูณกับหก หรือใครจะไม่ห้าค่อยๆตัดไปก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะ ดังนั้นตัวนี้คำตอบที่เราได้ออกมาก็คือได้ค่า y หรือว่าผักกาดขาวทั้งหมด หก กิโลกรัมนะครับ นี่นี่คือคำตอบนะครับของข้อนี้นะเชลเชลนะครับ <laughs> นะครับเนาะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสองนะครับ หรือว่าใครที่เป็นเซียนแทนค่าน้องแทนค่าก็ได้นะครับ ในข้อนี้เร็วมากๆนะครับ ใครที่แทนค่านะน้องอาจจะเอาเลขหกเข้าไปแทนเลขสิบสาม แสดงว่ามีหมูเจ็ดกิโล มีตัวของผักกาดหกกิโล แล้วก็จับไปคูณมูลค่า ถ้าตอนสุดท้ายมูลค่ารวมก็ได้ สองพันสี่ร้อย น้องก็ได้คำตอบนั่นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสองนั่นเองนะ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เย้ย subscribe เย้ย subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ